วงการสื่อสังคมออนไลน์ก็มีความเคลื่อนไหวสำคัญนะครับเมื่อผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชัน Telegram ถูกควบคุมตัวในฝรั่งเศสจากข้อหาละเลยการควบคุมเนื้อหาบนแพลตฟอร์มครับเรื่องนี้มีความเห็นหลายด้านเกี่ยวกับ Telegram ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ครับระหว่างความเสี่ยงด้านอาชญากรรมกับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นคุณธรณินทร์ เทพวงศ์ติดตามเรื่องนี้ครับ
Российское посольство во Франции потребовало у французских властей незамедлительного разъяснения причин задержания Павла Дурова.
สื่อรัฐบาลรัสเซียรายงานว่า สถานทูต รัสเซียในกรุงปารีสเรียกร้องให้ทางการฝรั่งเศส
Париж принимает действия, пока уклоняется от
ชี้แจงสาเหตุการควบคุมตัวพาเวล
незамедлительного разъяснения причин задержания Павла Дурова.
ดู ลอฟทันที นี่เป็นความเคลื่อนไหวหลังจากที่พาเวล ดูรอฟ ชาวรัสเซีย ผู้ก่อตั้งและ CEO ของ Telegram แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียถูกเจ้าหน้าที่แจ้งควบคุมตัวที่สนามบินปารีสเลอบูเก้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ขณะที่เขาเพิ่งเดินทางกลับมาจากอาเซอร์ไบจาน หมายจับถูกแสดงโดยเจ้าหน้าที่ระบุข้อหาว่าดูรอฟเป็นบุคคลที่ต้องการตัว เนื่องจากปล่อยให้ Telegram เป็นช่องทางที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน การค้ายาเสพติด การล่วงละเมิดเด็ก รวมถึงการก่ออาชญากรรมอื่นๆ โดยปราศจากการควบคุมเนื้อหา มีรายงานว่าการควบคุมตัวดูรอฟถูกขยายเวลาเป็น 96 ชั่วโมง และจะต้องนำตัวเข้าสู่การพิจารณาของศาล พาเวล ดูรอฟก่อตั้งแพลตฟอร์ม Telegram ในปี 2014 ร่วมกับนิโคไล ดูรอฟ พี่ชายของเขา โดยต้องการให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจากการถูกควบคุมของรัฐบาลรัสเซีย หลังช่วงการประท้วงครั้งใหญ่ในปี 2011 ถึง 2012 เวลานั้นรัฐบาลพยายามจำกัดเนื้อหาบนสื่อออนไลน์ และเข้ามาแทรกแซงระบบติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ใช้ รวมถึงแพลตฟอร์ม VK บริษัทเดิมของเขา ดูรอฟจึงเลือกออกจากรัสเซียมาตั้งสำนักงาน Telegram ที่นครดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อหนีจากการกดดันของรัฐบาล ซึ่งเขาเคยเปิดเผยว่าขอเป็นอิสระดีกว่าที่จะรับคำสั่งจากใครก็ตาม Telegram เป็นแพลตฟอร์มที่ปฏิเสธการเข้าถึงของรัฐบาล โดยประกาศสนับสนุนความเป็นส่วนตัวเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับชาวรัสเซียในการสื่อสารและส่งต่อข้อมูลจนถูกทางการแบนในช่วงหนึ่ง แต่ด้วยลักษณะของแอปพลิเคชันทำให้ Telegram ถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐ นอกจากนี้ยังเป็นช่องทางที่ได้รับความนิยมในยูเครนสำหรับส่งต่อข้อมูลในช่วงสงคราม ใช้แจ้งเตือนการโจมตีด้วยขีปนาวุธและทางอากาศ อีกด้านหนึ่งแพลตฟอร์มดังกล่าวกลับถูกวิจารณ์ว่ามีการควบคุมเนื้อหาที่หละหลวมนำมาสู่การเป็นช่องทางการก่ออาชญากรรม และการส่งต่อข้อมูลที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด โดยเฉพาะชาติตะวันตกที่วิจารณ์ว่า Telegram ขาดการควบคุมเนื้อหาข้อความที่ส่งในแอปพลิเคชัน และกลายเป็นพื้นที่สำหรับการก่ออาชญากรรม และแสวงหาผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดเด็ก หรือแม้แต่ข้อมูลเท็จในช่วงที่มีการโจมตีในสงครามรัสเซียยูเครน ทางการรัสเซียออกมาแสดงความไม่พอใจฝรั่งเศส โดยอ้างว่าไม่ให้ความร่วมมือในการชี้แจงเหตุผลการควบคุมตัว แต่พาเวล ดูรอฟ ปัจจุบันถือสัญชาติฝรั่งเศสและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ฝรั่งเศสจึงถือว่านี่คือสัญชาติหลักของเขา ด้าน Telegram โพสต์แถลงการระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ย้ำว่าบริษัทปฏิบัติตามกฎหมายของสหภาพยุโรป การควบคุมดูแลเป็นไปตามมาตรฐาน และมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และยังกล่าวว่าพาเวล ดูรอฟไม่มีอะไรต้องปิดบัง และเดินทางในยุโรปอยู่บ่อยครั้ง มีผู้คนออกมาแสดงความคิดเห็นต่อกรณีนี้ เช่นอีลอน มัสก์ได้โพสต์ #FreePavel และแสดงความคิดเห็นในภาษาฝรั่งเศสที่หมายถึงเสรีภาพ เอ็ดเวิร์ด สโนเดน ชาวอเมริกันผู้เปิดโปงข้อมูลของสหรัฐ ซึ่งลี้ภัยในรัสเซีย วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานในการพูดและการเข้าร่วมสังคม ที่กรุงมอสโกของรัสเซียมีประชาชนออกมารวมตัวด้วยการวางจรวดกระดาษสัญลักษณ์ของ Telegram ด้านหน้าสถานทูตฝรั่งเศสเพื่อสนับสนุนดูรอฟ ซึ่งกำลังรอความคืบหน้าว่าชะตากรรมของผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชันนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน